วันที่ 10 เมษายนนะครับ 2564 ที่ผ่านมานะครับหรือ 2 วันที่แล้วนะครับ ก็เป็นข่าวดีของเหล่า seller นะครับ หรือว่าเหล่าร้านค้าใน Lazada นะครับ รอมาตั้งนานนะครับ กับฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันปิดการชำระเงินแบบปลายทางนะครับ หรือว่าปิด COD นะครับ คู่แข่งของ Lazada นะครับ ค่ายสีส้มหรือว่า Shopee นะครับ มีมานานแล้ว แต่ว่า Lazada เพิ่งเพิ่มฟังก์ชันนี้ให้กับเหล่าร้านค้านะครับ เป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับคนที่โดนสินค้าตีกลับบ่อยๆนะครับ หรือว่าลูกค้าสั่งซื้อแล้วไม่ยอมชำระเงินนะครับ แล้วก็ทำให้สินค้าตีกลับนะครับ ข่าวดีที่รอคอยมาถึงแล้วนะครับ กับเหล่า seller สำหรับ EP นี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการปิดการใช้งานแบบชำระเงินปลายทางนะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับข้อดีข้อเสียนะครับ ว่าเราสมควรจะปิด COD ดีหรือไม่นะครับ มีผลกระทบต่อร้านค้าอย่างไรนะครับ ไปดูขั้นตอนกันเลยครับว่ามีขั้นตอนปิดการชำระเงินแบบปลายทางยังไงนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับ ว่าเราสมควรปิดหรือเปิด COD ไว้ดีนะครับ ไปดูขั้นตอนการปิดการชำระเงินแบบปลายทางนะครับ หรือว่าปิดการชำระแบบ COD นะครับขั้นตอนแรกเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาที่ร้านค้าของเพื่อนๆเองนะครับ เข้ามาที่ Seller Center นะครับ ใส่อีเมลและ Password แล้วก็ล็อกอินเข้ามาเลยครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ เป็นหน้าแรกหน้าลงสินค้าของเพื่อนๆนี่แหละครับ หลังจากเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Lazada Seller Center แล้วนะครับ เพื่อนๆเลือกที่เมนูนี้นะครับ บัญชีของฉันนะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลือกการบริการจัดส่งนะครับ จะมีให้ตั้งค่าการชำระเงินแบบปลายทางนะครับ เพื่อนๆติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับ ตรงสีฟ้าเนี่ยครับ แล้วกดโอเคนะครับ ร้านเพื่อนๆก็จะปิดการชำระเงินแบบปลายทาง หรือว่าชำระเงินแบบ COD เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เวลาลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแบบชำระเงินปลายทาง ลูกค้าก็จะไม่สามารถสั่งแบบชำระเงินปลายทางได้แล้วนะครับ ต้องจ่ายเงินก่อนเท่านั้นนะครับ คราวนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเพื่อนๆสมควรปิดการชำระเงินแบบปลายทางดีหรือไม่นะครับ ผมจะให้เข้ามาดูการสั่งซื้อของผมนะครับ ออเดอร์ที่ผ่านๆมานะครับ ผมขายแบบ COD ได้เยอะหรือเปล่านะครับ ใช้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราสมควรปิดหรือไม่สมควรปิดนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ผมขายมาแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วทั้งหมดนะครับ ผมจะให้ดูย้อนหลังนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น COD นะครับ 1 2 3 นี่ครับ ส่วนใหญ่ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับนี่ครับเห็นไหม COD 1 2 3 4 5 6 7 7 ใน 9 เลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่า COD สำคัญขนาดไหนนะครับ นี่ครับ แล้วคิดดูนะครับถ้าเพื่อนๆเกิดปิดการใช้งาน COD นะครับ ยอดจะหายไปเยอะขนาดไหนครับดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ใน 10 นะครับ ยอด COD ของผมนะครับ ประมาณ 70-80% เลยนะครับ ยอดคำสั่งซื้อผมมาจาก COD นะครับ เพื่อนๆก็ไปคิดเอานะครับ ถ้าเพื่อนๆปิดฟังก์ชัน COD หรือว่าปิดการชำระเงินแบบปลายทางเนี่ย ยอดคำสั่งซื้อจะมีผลกระทบต่อร้านค้าเพื่อนๆไหมนะครับสำหรับร้านนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนดูนี่ ผมปิดฟังก์ชันการชำระเงินแบบปลายทางไป ผมว่ามีผลต่อร้านผมแน่นอนนะครับ เพราะว่า 80-90% ของร้านผมนะครับ ยอดขายมาจากการชำระเงินแบบปลายทางหรือว่า COD นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดู คำสั่งซื้อที่ผ่านมาของเพื่อนๆนะครับว่าส่วนใหญ่มาจาก COD หรือว่าชำระเงินปลายทางหรือไม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปิดฟังก์ชันการชำระเงินแบบปลายทาง แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับในการปิดฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาลองดูนะครับว่า จะเปิดหรือปิดดีนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Tonwut ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ